กดยัง โอเค พร้อมพร้อมพร้อม มิกบอกกระทิงนะจ๊ะลูกรีวิวเรือ3,900เอ้ย3,000จ้ะ1,390 3,900ขอโทษนะครับ นี่ครับ มิกเบากระทิงลูกรีวิวเรือ1,390นะครับ สีสดใสใสปิ้ง นี่ เจไปไหนอีกแล้ว ทิ้งผมอีกแล้วเจ สวย หอม แขนสวยมาก เงิน เจยังไม่มาคุยไม่เป็นด้วยไปกันใหญ่เลยทีนี้
สวย สวย
สวย เจไม่อยู่คุยไม่เป็นนะครับ นี่เลนิน โอ้ย100%ด้วยเลนินเนี่ยดูดิ 100% นะจ๊ะ
เสื้อแฟชั่นกระทิงนะคะ ลูกค้า
เปิดไมค์ยัง
เปิดแล้วครับผม พี่แปะ
เลนิน 100%
ขอ เอามาดึงหน่อย
ลาย
คะไซส์นะลูกค้าค่ะคะไซส์ตัวนี้จะตกตัวประมาณ6 บาท7 บาท8 บาทตีประมาณนี้เนาะตัวรีวิว
แต่นี่ก่อน
1,390 บาท รวมผ้านะคะ ลูกค้าคะไซส์จะมีไซส์ใหญ่ให้เล่นเยอะหน่อยนะ คะไซส์คือเล็กใหญ่มีหมดนะจ๊ะพี่จ๋า เล็กใหญ่มีหมดนะแต่อาจจะไม่ได้ออกไซส์เล็กมากนักเนาะ อันนี้ใส่ยังไง รวมผ้าเลยนะคะ ลูกค้ารวมทุกผ้าเลย รวมทุกผ้าเลยนะคะ
อันนี้ไม่เปิดอ่ะเปิดไหม
ไม่เปิด
กดยัง
ไม่ได้เปิด
ไม่เปิด ไม่ติดเหรอ
อืม
ดึงออกมาเลยโส ลูกค้าได้ยินไหมเอ่ยลูกค้าค่ะได้ยินไหมคะ ตัวรีวิว 1,390 นะคะ ลูกค้าได้1คนเนอะตัวรีวิวกระสอบใหม่ 1,590 นะคะอันนี้โชว์งานนะ แบตหมดเหรอ
ไม่ได้เปิดนะ
รวมทุกผ้านะคะ ลูกค้าคอตตอนลินินเลยอนรวมหมดทุกอันเลยนะคะกระสอบหนึ่งประมาณ230ตัว ต้นทุนจะประมาณ6 บาท 7 บาท 8 บาทไม่เกินนี้เนาะลูกค้าค่ะรวมทุกผ้านะคละไซส์นะคะลูกค้า นี้พี่จะเอาไปขายเร็วๆได้เลยนะ
โอเค ตายแล้ว
39 35 หรือ 20 บาทก็ได้กำไรพี่โต้งค่ะ ต้นทุนไม่ถึง10 บาทเลยค่ะโอเคไม่ทางนี้พี่โต้งไม่ตรงอ่ะ
นี่ สวยมาก
ต้นทุนไม่ถึง10 บาทเลยจ้ะแม่
โอ้ยมองนานๆไหมตาลาย
ใครเอาบอกนะ 1,390 สำหรับตัวรีวิวนะคะมืดไหมวันนี้ มืดหรือไม่มืด
ไม่มืดพอดี จะว่างอยู่เลย
เอาจริงๆอ่ะลูกค้าบางคนแบบแค่คัดไอตัวลินินอ่ะก็สวยแล้วนะตัวมันไม่ตรงอ่ะพี่โต้งอันนี้ตาเหล่เหรออันนี้เขาตาเหล่หรือว่า ตรงไหม
สว่าง
นี่เหรอ ไม่มีบริการรีดพี่จ๋า
ลูกค้าเอาไปทำเองหมดเลย
ไม่ใช่ <laughs> สรุปตาเลงตาเหล่ นี่นะคะอันนี้ลินินลูกค้าสวยมาก
นี่ลายสวยมากเลย
นะสวยไหม สวยสวยเลย
งานอะไรคะ
เป็นเสื้อแฟชั่นนะคะคละไซส์ตัวนี้เน้นไซส์ใหญ่เยอะกว่าไซส์เล็กนะ รวมทุกผ้าคอตตอนลินินเลยอนชีฟองสะดุ้งลูกไม้มีทุกผ้าเลยนะคะผ้าใหม่น้องกระทิงนะคะลูกค้าขายดีมาก เป็นมิกเบลนะคะลูกค้ามิกเบล
ล็อตไม่ล็อตใหม่อย่างนี้ล็อตใหม่นะจ๊ะ
ตัวนี้ลูกไม้ อันนี้น้องมาแบบอันนี้เป็นเห็นไหมมันมีแบบรายละเอียดของงานนะพี่อาจจะดูยากนิดนึงนะคะแต่งานสวยเลยล่ะเสียอย่างเดียวคือยับนะคะนอกนั้นพี่เอาไปขายได้เลยนะคะตัว20
นี่
30 40 50ได้หมดนะคัดหัวขายไปก่อนเนาะ เนี่ยลูกค้า กระสอบหนึ่งประมาณ230ตัวนะคะ45 กิโลค่ะลูกค้า
เลนิน เลนิน เลนินสวยมาก
45กิโลค่ะอันนี้ผ้าแก้ว45กิโลใครรับตัวรีวิวก็ 1,390 บาทนะคะนี่ลินินเหมือนกัน คือแล้วแต่คนชอบผ้านะเพราะจริงๆมันมีทุกผ้าเลยลูกค้ามันเป็นรวมค่ะ
เลนินอีกแล้ว
มันเป็นรวม
โอ้โหเลนินดำสวยมาก
มันเป็นรวมเลยชีฟองก็มี
แฟนชอบ
เนาะใครสายชีฟองชีฟองก็มีค่ะ
ไอ้ยี่ห้อ สวยมากเลย
คอตตอน จะดูไม่หน่อย
ขอบ
กระสอบหนึ่ง230ประมาณนี้นะคะหรืออาจจะมากกว่าเนาะน้อง45กิโลค่ะลูกค้า
ได้
งานขายง่ายๆสบายๆค่ะ แค่เอาไปรีดหน่อยเท่านั้นเลยขายไปเลย ไม่ต้องเอาไปทำอะไรเยอะ ไปเอาตัวรีวิวแจ้งนะคะ
รับรีวิว
1,390 ได้เลยค่ะ
พี่บัววัน
เดี๋ยวหนูเปิดตัว
โอ้ยังไวเลย
4-5 ส่วนแม่บ้านให้ต่อเนาะ
ใช่เป็นคู่กันเลยเอาไปขายคู่กันได้
เพราะว่าใช่พี่ดูขายคู่กันเนาะขายคู่กันนะคะสวยนะ
นั่น นี่ สีชมพูวันเจี๊ยบ
เอาตัวนี้น่ารักจัง ตัวนี้มีลายนะคะลูกค้าอาจดูยากนิดนึงเนาะแต่น้องมีลายอย่างนี้น่ารักมาก เห็นป่ะไม่รู้เป็นตารางคล้ายๆลายสก๊อตน่ารักดี โอเค อันนี้วินเทจ
ตัดนิ้วทิ้ง เนาะ
ใครเอาอีกบอกนะคะตัวนี้เป็นป้ายกระทิงลูกค้าค่ะป้ายกระทิง อ๋อจะแจ้งลูกค้าบ้านฟ้าบ้านดำมีแจกของอยู่นะคะเข้าไปดูได้นะคะ มีแจกของอยู่นะ มีของสมนาคุณ
ของมีตลอดไหมคะรายการนี้
จ๋ามีตลอดค่ะขายทั้ง
ของมีตลอดไหม
เพิ่งจะมาเลยพี่อ่ะเพิ่งจะมา
ปีเลย ตัวเนี้ยล็อตใหม่นะคะหนูมีขายทั้งปีสำหรับเสื้อแฟชั่นน่ะเรามี3ป้ายเนาะมีตั้งแต่ 1,290 1,490 แล้วราคา 1,590
90แล้วก็1,990
1,990 เป็นเสื้อสาวอวบจ้ะพี่จ๋า อย่างนี้ใส่ไปทะเลได้งาน
นี่
free size สวย6 บาท 7 บาท 8 บาทพี่ราคาประมาณนี้เนาะตัวนี้เป็นทรงแบบทรงยาวใส่แบบมินิได้ไอใส่เป็นแบบ
สวยสวย
ทรงแบบมินิมอลใส่กับขาสั้นหรือเลกกิ้งก็ได้ตัวนี้น่ารักมาก เป็นทรงแบบทิ้ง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 ชูไปเลยไม่ต้องรอพี่ ถ้าเกิดเป็นป้ายส้ม
เปิดสามลูก
โพลีท็อปอะค่ะพี่ไซส์เขาจะเล็กกว่านี้
มาได้ไงเนี่ย
แล้วก็จะมีขอบด้วยเป็นเสื้อยืดแบบขอบด้วยนะคะถ้าเป็นโพลีส้มถ้าเป็นกระทิงก็คือรวมเหมือนกันรวมไซส์เหมือนกันแต่ไซส์จะเล็กกว่านี้
ยูนิโค น่ารักด้วย
คือจำนวนไซส์เล็กจะมากกว่านี้หน่อยเนาะอันนี้จะออกไซส์ใหญ่เยอะกว่านะคะ เยอะกว่า
นี่น่ารักมาก
แต่รวมผ้าเหมือนกันนะพี่ รวมผ้าเหมือนกันค่ะ น้ำฉีด
ง่ายๆก็สวยเลยอะ
ไปเอางาน1,290มาเสื้อสวยจริงค่ะ
1,290ขอบคุณค่ะ1,290ส่วนใหญ่จะเป็นแบบ วัยรุ่นเล่นเยอะใช่ไหมพี่เพราะว่ามันจะติดขอบนิดนึงแล้วก็จะ
รุ่นเล่นเยอะ ใส่เดียว
มีสายเดี่ยวด้วยนะคะมีสายเดี่ยวมีขอบเป็นแฟชั่นหน่อยนะจะแบบแฟชั่นเลยถ้าใครแบบมีลูกค้าเป็นวัยรุ่นเยอะก็ขาย1,290ได้ค่ะเรามี rate 5ลูก10ลูกให้พี่ได้นะคะ เอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนี้ อันนี้ก็โอ้อันนี้คุณเป็นทะเลเหมือนกันทรงปีกขาวน่ารักนะ เป็นคนชอบค้างคาว วันพุธเดี๋ยวเราจะมีเปิดตัวงานใหม่นะคะลูกค้าหนูฝากติดตามด้วยเดี๋ยวจะแจกโปรแบบรัวๆเลย วันพุธนี้เจอกันนะคะลูกค้า
ใช่ค่ะออกสายเดี่ยวเยอะชอบมาก
จะมีงาน ใช่ ใช่ไหมแต่ละงานวัยรุ่นสายเดี่ยวหรืองานพวกไหมพรมสายเดี่ยวเดี๋ยววันพุธนี้เจอกันนะพี่นะงานคงงานขอบเสื้อยืดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวเจอกันพวกเสื้อยืดผู้หญิงวันพุธเดี๋ยวมีงานใหม่มา พร้อมฟาดโปรโมชั่นมากๆเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่
กลับไปกลับมางง เอาลัง
ลงให้ก่อนซิลค่ะตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นรวมผ้านะพี่นะคละแบบคละไซส์นะในไซส์ใหญ่เยอะหน่อยเนาะตัวนี้มันเป็นซับเนาะซับตะเข็บ
เลนินเป็น
เนี่ยแหละค่ะลูกค้า cotton ลินินเลยอนชีฟองสะดุ้งลูกไม้นี่ท่องทุกวันเลยลูกค้าเพราะว่ารวมผ้ามันก็มีผ้าประมาณนี้เนาะแต่ไม่มียีน
สวยมาก
ตัวนี้เป็นทรงทูทิ้ง ไม่มียีนเนาะเสื้อยีนก็จะเป็นเสื้อยีนต่างหากโอ้ลูกค้ารอเสื้อยีนกันเสื้อยีนมาแล้วนะลืมแจ้งรายการ200นะคะลูกค้าสามารถดูด้านล่างได้เลยตัวนี้ลินินกัน ลินินหรือ cotton
คอตตอน นี่เลนิน
น่ารักมาก
เลนินเยอะ
รายการ 200นะคะสำหรับวันนี้ลูกค้าค่ะ มาแล้วแจ้งได้เลยลูกค้าใครรองาน sweatshort ใกล้จะหมดแล้วนะคะสำหรับงาน sweatshort นะกางเกงสเวตเตอร์ขาสั้นใกล้หมดแล้วนะพี่ขายดีมากช่วงนี้นะคะมีป้ายน้องใหม่ป้ายแดงมาด้วย
สามลูกไฟแดง
3ลูก ราคาเท่ากัน
เช็คเสร็จแล้วฮะ เช็คของเสร็จแล้วฮะ
ยัง
ยัง
พูดเหมือนกลุ่มข่าววะ บูลลี่น้องตรงนี้เลย เนี่ยลูกค้า
สวยปะ
ถ้าอินซีอะค่ะเขาจะมีไซส์เล็กเยอะกว่านี้กับโพลี่ส้มเนาะโพลี่ส้มข้อแตกต่างจากอีก2ป้ายนี้ก็คือน้องมีสายเดี่ยวมีขอบเนาะให้เล่นนะคะถ้าเป็นแบบพี่ผู้ใหญ่แม่บ้านไม่ชอบก็
มาเนี่ย ลายพี่ไม่ค่อยชอบ ชอบเป็นชุด นี่อย่างเงี้ย
ป้ายสองป้ายนี้ไม่ต้องเล่นเลยแต่ถ้าเกิดแบบที่ขายวัยรุ่นอ่ะป้ายนี้แนะนำนะคะโพลีท็อป
น่ารักมาก
คอตตอนชายมีไหมคะ
ขายดี คอตตอนชายไม่มีค่ะ ของหนูงานชายแค่มีแค่เวสปอยต์นะลูกค้า
ใช่ครับ
เวสปอยต์สแลก
สแลก
ลูกฟูก
แล้วก็จ็อกกิ้ง
เท่านี้ค่ะ กางเกงจ็อกกิ้งกางเกงสเวตเตอร์
แล้วก็จ็อกเกอร์
ขาจ้ำ
จำ มีแค่นี้
มีแค่ 4-5รายการนอกนั้นงานชายไม่มีค่ะ
ใช่ไม่มีครับผม
น่ารักเลย
อีกไม่นานฮะ
อะไรนะปั่นอย่างนี้
ฮือเลยเหรอถึงกับฮือเลย
เดี๋ยวมีงานใหม่เข้ามานะคะลูกค้าค่ะ
ใช่เตรียมมา
ใครหางานแบบวัยรุ่นเนาะ
มาแล้วมาแล้วเดินทางไกลถึงแล้วนะจ๊ะ
งานแม่บ้านไม่ชอบหางานแบบวัยรุ่นวันพุธนี้เจอกันนะลูกค้า น้องไปจัดสรรมาอย่างดีด้วยตัวเองเฮ้ยแอบบอก
มีกระบอกลิซ่าบ้างไหมคะ
มี
วันพุธแม่เจอกันวันพุธ
สวยเลย ยีนเยอะมาก
สายเดี่ยวไหมพรม เสื้อยืดขอบสเวตเตอร์ขอบเฮ้ยพูดได้เหรอวะ
ทำอะไร
ลูกค้าบอกกระซิบเพื่อ
กางเกงยีนลิซ่าแล้วก็อะไรอ่ะกระโปรงยีนยาวล้วน
ทำอะไร เฮ้ยนี่สวยมาก
item เด็ดๆทั้งนั้นใส่เดี่ยวไหมพรม
แล้วในข้างในโอน
ต้องมานะ เสื้อยืดสีสีเอ้ยยืดหญิงสีสียืดขอบขอบแม่แม่อยากได้กัน
แฟชั่นอินซีส้มมีไหมคะ
มี เนี่ยพี่เปิดอินซีส้มนะ
นี่คือส้มมีตรงไหนคือส้ม
จากคนละแบบกับอันนี้คือไม่ใช่คนละแบบคืองานเหมือนกันแต่ว่าไซส์เล็กจะน้อยกว่ากระทิงไอ้ไซส์เล็กจะมากกว่ากระทิงเพราะกระทิง
พี่บอกจะกระซิบขนาดนี้พูดเถอะ
ให้มันดูมีอะไรไงให้มันดูเหมือนมีอะไร
เมื่อในคนดูอ่ะจะอะไรนะ
เหมือนดูเนี่ยแต่จริงๆอ่ะคือ
ไปนึกก่อนไปนึกก่อน
อยากจะใบ้แหละ
เขินเลยเขินเลย
แต่น้องไม่รู้จะใบ้ยังไงเพราะว่านี่ลงของเกือบทุกวันเลยจะโพสให้ลูกค้าดูยังไงอย่าลืมนะแม่น้องมีแจกร่มนะ อยู่ในบ้านดำ เดี๋ยวให้แอดมินวางลิงก์ไว้ให้ น้องมีแจกร่มนะ แจกร่มนะคะจะหมดเขตเดือน10นี้ จริงๆเรามีตาราง
เสื้อยืดผู้หญิงมาบ้างไหมคะ
หมดแล้ว
เอาอีกแล้ว
วันพุธเจอ
เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
กัน
เอาอีกแล้ว
ยืดสีการ์ตูนนะ
บ้านดำงงบ้านดำงง
บันดำเดี๋ยวเจอกันยืดสีการ์ตูน
มันนำเอาไม่กระซิบฝั่งนี้ด้วยเหรอล่ะ
ยืดดำการ์ตูนยืดขาว วันพุธนะ แต่เราจะเปิดโชว์กันแบบทันปะวะ มันเยอะมากแม่ ไม่รู้ว่าจะได้โชว์ไหมแต่ได้อวดตอนลงแน่จ๋า
แจ็คเก็ตยีนมีไหมคะ แจ็คเก็ตยีน
ไม่มี
ไม่มีมีแต่เสื้อยีนบาง
จะกระซิบอีกแล้ว
เกือบจะเดินไปละ นึกขึ้นได้ว่าไม่มีนี่หว่าไม่มี แจ็คเก็ตยีนไม่มีงานพวกแจ็คเก็ตไม่มีเลยค่ะ ไม่ได้ลงแจ็คเก็ตเลยมีอย่างเดียวแจ็คเก็ตก็คือ ski jacket คือเสื้อหน้าหนาว นอกนั้นไม่มีเลยเนาะงานแจ็คเก็ตไม่ได้ลงนะคะงานแจ็คเก็ตงานชายไม่ได้ลง
ไม่มี
งานอะไรคะราคาเท่าไหร่บ้านดำ
ตัวนี้เสื้อแฟชั่นลูกค้าต้นทุนประมาณ5 บาท 6 บาทน้องเป็นแฟชั่นค่ะไซส์ป้ายน้องกระทิงนี้ 1,590 ตัวรีวิวบ้านฟ้าไปแล้วนะคะกระสอบใหม่
เลนิน
1,590 บาทเท่านั้น ให้ล็อตนี้เลยลูกค้าใครรับเยอะลดเยอะ เหลือกี่ลูก
ไหนอ่ะ
เหลือกี่ลูก
1 2 3 4 16 17 17
16 17 ลูกใครรับหมด17ลูกทักมาค่ะ เดี๋ยวจัดราคาแบบ
หมดแล้วหมดเลย
จัดหนักให้เพราะว่าเดี๋ยววันพุธจะมีลงตู้ไม่มีที่ ใครอยากได้17ลูกทักมาค่ะ
ขอให้บอก
เดี๋ยวทำราคาเซลล์แบบไม่เคยได้ที่ไหนมาก่อน ใครอยากได้17ลูกนี้นะขอหลังไมค์นะคะเพราะว่าจริงๆมันไม่ใช่ราคาขายของเราเนาะแต่ใครอยากได้ราคาเหมาๆเอาไปเลยพี่เพราะว่า
เดี๋ยวจัดให้เลย
หนูจะต้องลงของหนึ่งตู้ไม่มีที่เลยตอนนี้ ของเขาเยอะทุกวัน แล้วลูกค้าก็ฝากของช่ำแม่นึกออก ฝากได้นะฝากได้ ฝากได้เพราะว่าบางคนเนาะ แบบบ้านเป็นคอนโดอะไรอย่างเงี้ยไม่มีที่ก็ค่อยๆทยอยของได้บางทีแบบลูกค้าซื้อเยอะเนาะในราคาเหมาซื้อปุ๊บแล้วฝากของทยอยเอา
ของไม่ได้
วันละ 2-3 ลูกอย่างเงี้ยได้เหมือนกัน
เลนิน 100% เลนินจะออกเยอะมาก
ฝากของได้นะคะ ไม่มีปัญหาเลยเว้ยแต่นี้น่ารักจังเลยลูกค้า ขโมยลูกค้าแล้วหนึ่ง
ฮาวายมาแล้วตัวนึง
ยังไง
สวยมาก
ลูกค้าไม่เป็นป้ายฮาวายไหมอ่ะ
อันนี้เป็นคู่กันนะฮะ
สีลังกา Sunset Cove
<laughs> บอก
อ่านผิดขออภัยไม่กล้าอ่านเยอะมากกว่านี้ใครดูทางงานฮาวายเป็นก็ดูได้เลยนะลูกค้าบางคนแบบรู้จักแบรนด์ฮาวายเนาะเขาก็จะขายได้ราคา
เกินเลย โอ้ยตัวเป็นหมื่นนะฮะไม่ต้องห่วงอ่ะมี บอกตัวเป็นหมื่น
เรามีแต่ฮาวายหญิงจ้ะ นะลูกค้าค่ะใครรับอีกนะเหมาของเหมาล็อตนี้ใครอยากงานได้เหมาล็อตนี้หนูขอเวลา2วันเนี้ย10ลูก20ลูก30ลูกมาเลยเพราะว่าอยากจะเลของออกนอกจากที่เราเลกระสอบขาวไปแล้วฝั่งนึงนะหนูอยากจะเลเพิ่มอีกเพราะว่าตู้นึงอ่ะวางไม่ได้แน่นอนตรงนี้ อยากเลมากเลย เพราะว่าอยากได้ที่เพิ่มนะคะอยากเอาเพิ่มบอก มีหลายรายการ ตัวนี้นะเหลือ16ลูกสุดท้ายนะที่จะเอามาบอกแต่เดี๋ยวมันมาใหม่นะคะมันจะมาอีกเรื่อยๆตัวนี้มีขายทั้งปีนะคะลูกค้า เดี๋ยวรอบเขามาเขาก็จะมาอีกงานไหนแบบมาหมดมาหมดเดี๋ยวรอบพอถึงรอบดิวเขาก็มาอีกค่ะ รุ่นนี้มีขายทั้งปีตัวนี้ซิล เร็วหน่อยนะพี่นะเดี๋ยวเปิด 4-5 ส่วนกันต่อ อย่าลืมนะคะเรามีของ สัมมนาคุณเกือบพูดผิดแล้วของสัมมนาคุณเป็นร่มนะคะเป็นเกมให้พี่เล่นง่ายๆสนุกสนุกเนาะให้ไปเลยฟรีๆแจกทุกบ้านนะคะลูกค้าแจกทุกบ้าน
ใช่ป่าวะ
ไปบ้านดำเนาะ
อ๋อ
เดี๋ยวให้แอดมินแปะลิงก์ให้
ถูกละ
ไปบ้านดำตัวนี้อ้าว5 บาท6 บาท7 บาทใครรับป้ายนี้แจ้งได้เลยหนูไปไวเลย พี่ตัวเล็กชูไปเลยลูกไม่ต้องรอพี่แล้ว ใครเหมา เอาไปเลยมี16ลูกเดี๋ยวกดราคาแบบ
จัดมา ใครเหมาบอกมาเลย
โละออกไป
จัดให้เลย สะสมใจเลยทีเดียว
ใช่ แต่รอบหน้ามาจะไม่ได้ราคานี้นะอันนี้คือหนูจำเป็นต้องเอาของออกเพราะว่าจำไม่มีที่วางของเฉย
มันมีที่วางของอะไร
อยากได้เลทไหนลูกค้าว่ามาเลยนะวันนี้หนูแค่อยากได้ที่วางของ เฉพาะ 2-3 วันนี้นะคะอันนี้แจ้งในไลฟ์ไปเลยเพราะว่าไม่อยากโพสต์หน้าเพจ อุ๊ย
โอ้ยโทษโทษ
เนี่ยไม่พอใจอะไรสักอย่างแล้วแหละ
อืม
ในลูกค้าป้ายบางตัวป้ายยังมีอยู่เลยเนาะป้ายสต็อกเนี่ยลูกค้าดูได้เลยเนาะ น่ารัก อย่างที่หนูแจ้งอ่ะพี่จะสังเกตเห็นได้เลยว่าตัวจิ๋วๆไซส์ S XS อ่ะไม่ค่อยมี ที่หนูบอกอ่ะจะเน้นเป็นแม่บ้านแบบว่า เนี่ย L M ก็คือน้อยมากนะคะที่หนูบอกว่าใหญ่เยอะ
มีงานอะไรบ้างคะเพิ่งมา
ตัวนี้นะคะแฟชั่นคลาสไซส์ป้ายกระทิงเน้นไซส์ใหญ่ เห็นไหนบ้างน่ารักสีเหงาเลย
นี่สวยมาก นี่
เธอ ตัวนี้เขาแบบสวยๆหมดแล้วเธออันนี้ออกไหม ไม่อยากแย่ง
นี่สวยมาก
สะดุ้งค่ะ
เฮ้ยตอนอ่อนนี่สวย
ไปอันไหน
6 บาท7 บาท 8บาท
นี่น่ะพี่ นั่นไง
ไอ้ ไม่ทันแล้ว ใครเอาบอกนะคะลูกค้าหนูมีกระทิงอีกประมาณ16ลูกนะคะ ขอใครอยากเหมาเหมามาเลยเดี๋ยวกดราคาเหมาเหมาให้ นี่ลินินบริ หาไม่เจอนะเร็วหน่อยนะพี่นะ จะได้เปิด 4-5 ส่วนนะคะ วันนี้น้องรอบแรกไปส่งแล้วใครไม่ทันเดี๋ยวรอ 2-3 ได้นะคะวันนี้ได้รอบอีก 2-3 รอบนะ
สีดำสวยมากเลย
อย่าลืมนะแม่ๆนะวันจันทร์นะไม่ใช่วันพุธนะอยากให้มารอดู เรามีงานน้องใหม่มา คัดสรรโรงงานด้วยตัวเอง เดี๋ยวมาดูกัน
ไปนั่งคัดมาตัวเองนะบอกให้เป็นชั่วโมงอะ
นั่งคัดด้วยตัวเอง คัดสรรมาด้วยตัวเอง แน่ลูกค้าอ่ะน่ารัก เนี่ยมันออกหลากหลายค่ะเท่าที่หนูเห็นเนาะ
เลยลูกค้าเยอะ
อันนี้เรยอน ไม่แน่ใจว่ามันเป็นฮาวายไหมไอ้ป้ายพวกเนี้ยแต่ถ้าพี่เล่นกันอยู่แล้วเนาะใครดูเป็นนะพี่ก็ถือว่าแบบวินวินไปเลยเพราะว่าสอบฮาวายแพงมากๆสีนี้สวยดีใส่ดีกว่า ออกหลายสไตล์ค่ะ แนะนำวัยรุ่นไปป้ายโพลีท็อปเนาะ1,290ราคาน่ารักด้วยจำนวนได้เยอะเหมือนกันนะคะได้เยอะกว่ากระทิงเพราะว่ามันจะติดไซส์เล็กเยอะกว่านะคะติดไซส์เดี่ยวติดขอบอะไรอย่างเงี้ย เนาะ
หอม
แล้วก็เสื้อสาวอวบจับมือ ยังมีนะคะลูกค้าถามหาเยอะมากยังมีอันนี้เป็นเดรสได้เลย งานญี่ปุ่นก็มีนะคะลูกค้าแต่เสื้อยืดหมดแล้ว ยืดญี่ปุ่นหมดแล้ว เดี๋ยวรอดูยืดวันพุธดีกว่า
ชาไม่ได้ญี่ปุ่นนี่ชาไม่ได้เลย
รอดูยืดวันพุธนี้
เลนิน
ใครยืดญี่ปุ่นไม่ทันเดี๋ยวรอยืดวันพุธนี้ ไม่รู้จะเปิดอะไรก่อนกันเลยเนี่ยเผลอๆได้นั่งเปิดคนเดียวด้วย
มีบุญไปเนี่ยสวยมากเลย
เขียนว่าอะไรอ่ะลูกค้า อ่านไม่ออกอ่ะให้ดูภาพด้วย
บอกกัน
คล้ายๆที่นินนะ แต่ก็ไม่รู้อ่ะ มืดไหมพี่โต้งคะ สวยดี
ก็ไม่นะจะเปิดก็ได้
เหมือนจะมืดนะลูกค้าเหมือนฝนจะตก ซึมๆนิดนึงกลัวลูกค้าไม่เห็นภาพ ชูเลยชูเลยไว้หน่อยครับผม เดี๋ยวเปิดกระสอบพิเศษให้นะพี่นะกระสอบพิเศษ 4-5 ส่วนเนาะเอาไว้ลูกค้าไปขายคู่กัน เสื้อแม่บ้านแบบนี้เนาะ ขายคู่กัน กับตะเข็บเต็มเลย เอาอีกบอกนะสำหรับเสื้อกระทิงนะคะลูกค้า6 บาท7 บาท8 บาทประมาณนี้ ไม่ถึง10 บาทนะคะต้นทุนไม่ถึง10 บาทเลย 1,590หาคนเหมา16 ลูกนะคะลูกค้าแต่จะไม่ต้องกลัวนะถ้าล็อตนี้หมดล็อตใหม่มาอีกนะคะ เว้นคืนพื้นที่ด่วนค่ะ อยากได้รายการไหนขอราคาเหมาเลยตอนนี้ลูกค้า อยากได้ที่
ยอมทุกอย่าง
ยอมทุกอย่างตอนนี้2 วันเนี้ย พอแค่2 วันนี้นะยอมทุกอย่างอันนี้ลินินค่ะ
นี่สวยมาก
อันนี้สองตกตรงไหนมา
เป็นหมดละ
แถมมาจากไหนเนี่ย โอ้โหนะอุ้ย มาอีกแล้วหนึ่ง
ชั่วโมงนี้ไม่เหลือยอมทุกอย่างเลย
ยอมเพราะว่ารีบมากลูกค้า
ไม่มีที่วางของเลย
ที่วางของไม่เหลือเลยตอนนี้ นั่น ลงกันฉ่ำลงกันเก่งเหลือเกิน อยากได้ตัวไหนบอกได้เลยนะเดี๋ยวหนูเปิดอีก2กระสอบนะคะเป็นกางเกงกับ ไหมพรมคริสต์มาส
พรมคริสต์มาส
จะเปิดป้ายอื่นๆไปเรื่อยๆนะคะปิดท้ายด้วยตัวนี้ ไปขอดู 1,590 ไปยังไง เป็นยังไงคะมันเป็นยังไงอันนี้ฝั่งโสภา
อันนี้ด้วย
อันนี้ฝั่งของหนู
บันดำบันดำ
นะสองฝั่ง 1,590 สำหรับแฟชั่นค้าไซส์ป้าย
บันดำ 129 คน
กระทิงต้นทุน5 บาท6 บาท7 บาท8 บาทประมาณนี้นะลูกค้าหารเอาเนาะ 1,590 ประมาณ230 ตัว45 กิโลนะคะเหลือ16 ลูกสุดท้ายใครอยากได้ราคาเหมาสำหรับล็อตนี้นะ เอาเลยเหลือ16 ลูกสุดท้ายตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวหนูจะวางของฝั่งนี้ไม่พอนะคะวันพุธนี้มีเปิดตัวน้องใหม่นะพี่นะหนูฝากติดตามด้วยนะคะฝั่ง